ต้นไม้มงคลครับเพื่อนๆ ออกดอกแล้วครับเพื่อนๆ สะท้อนแสงนะครับ มีหลายชนิดอยู่ครับเพื่อนๆ ไม้ดอกไม้ประดับครับ ต้นไม้มงคลครับเพื่อนๆ อยู่ในบ้านสวนจำเริญเองครับ ไม้มงคลไม้เศรษฐีครับเพื่อนๆ นี่ต้นเศรษฐีครับ ครับธรรมชาติครับเพื่อนๆ นี่ ดอกเศรษฐีครับเพื่อนๆ ออกดอกแล้ว งามดีครับ ดอกต้นเศรษฐีครับเพื่อนๆ มีหลายต้นครับ เศรษฐีเงินล้านก็มีครับ นี่ อันนี้ก็ออกดอกแล้วครับเพื่อนๆ เห็นบ่ครับเพื่อนๆ ออกดอกแล้ว งามๆครับ นี่เพื่อนๆ ปลูกข้างบันไดครับเพื่อนๆ ขอบคุณครับที่รับชมครับ สวัสดีครับ